สวัสดีครับผมอาจารย์ตังค์นะครับนัทยศเิียเสนีครับหัวหน้าสาขาธุรกิจดิจิทอลครับผณ้นำานธุรกิจมาแรงศิดครับวันนี้นะครับจะมาสอนน้องครับเกี่ยวกับการยิงแอดเฟซบุ๊กนะครับหลายๆคนนะครับเคยทำเพจเฟซบุ๊กแล้วเอาของมาขายแล้วแต่ปรากฏว่าไม่ได้ขายไม่ได้ใช่ไหมครับ แลวพอเรายิงแอดโฆษณาโดยการกดบูตโพสก็มีคนติดตามแต่ไม่ซื้อใช่ไหมครับวิธีการวันนี้นะครับจจะมาสอนเกี่ยวกับการยิงแอด a c e b o o k ยิงอย่างไรให้ตรงประเด็นยิงอย่างไรให้ได้ประสิทธิภาพยิงอย่างไรให้เกิดยอดขายได้บ้างนะครับวิธีการเรามาดูกันเลยครับตัวจัดการโฆษณาหน้าตาแบบนี้นะครับนักศึกษาเข้ามาแล้วเจอหน้าตาแบบนี้คือมาถูกทางนะครับมาถูกทางที่เป็นตัวจัดการโฆษณาเริ่มยิงเลยครับเริ่มการเข้าไปที่คลิกคําว่าแคมเปญนะครับแล้วคลิกคําว่าสร้างโฆษณาครับสร้างนะครับเมื่อสร้างเนี่ย สิ่งแรกที่เราสร้างก็คือสร้างแคมเปญน,นะครับแคมเปญคือวัตถุประสงค์ครับเลือกเอาครับเอาแบบไหน,นครับไม่ว่านการเรียนรู้การพิจารณาหรือคอนเวอร์ชันนะครับตัดตอนเลยครับเราจะเลือกที่การพิจารณาครับเราต้องการให้คนพิจารณาโพสคอมเมนต์หรือกระทของเราและตัวที่ดีที่สุดและถูกที่สุดในเวลานี้นะครับคือตัวการมีส่วนร่วมครับ ส่วนที่2นะครับมาดูเลยนะครับก็คือการทําชุดโฆษณาครับชุดโฆษณาคือตัวกําหนดกลุ่มเป้าหมายนั่นเองนะครับเพศอายุพื้นที่นะครับแล้วความสนใจพิเศษนะครับดูตัวเกณฑ์วัดนะครับว่าเข้าถึงกลุ่มคนเท่าไหร่นะครับตอนนี้จะเลือกทำประเทศไทย50ล้านคนหมายความว่ามีคนไทยใช้ Facebook อยู่50ล้านคนที่เข้าถึงเราใหญ่เกินไปนะครับต้องให้เหลือแค่1ล้านเท่านั้นนะครับจำไว้1ล้านหนึ่งล้าน1ล้านนะครับลงมาด้านล่างนะครับมาที่ กลุ่มเป้าหมายนะครับแน่นอนครับหลายๆคนนะครับชอบเลือกทั้งประเทศไทยซึ่งอาจารย์แนะนําเลยว่ามันกว้างเกินไปนะครับควรเอาออกนะครับเราควรเลือกกลุ่มเป้าหมายว่าอยู่ในส่วนไหนเช่นอยู่กรุงเทพนะครับเราก็กําหนดไปครับกรุงเทพเมื่อเราเลือกจุดนี้แล้วเนี่ยครับเฟซบุ๊กทำการ วงล้อมรอบนะครับพื้นที่ของเราอายุเนี่ยสูตรสาเร็จเอาไปใช้เลยครับสิบปีมานูด้านล่างครับด้านล่างคือการตําแหน่งการจัดวางซึ่งอันนี้มันขึ้นว่าอ,อัตโนมัติอาจารย์ไม่แนะนำนะครับคุณต้องกําหนดเองนะครับเท่านั้นนะเพราะเมื่อถ้าเกิดเราดูปุ๊บคุณจะเจอว่าเฮ้ยถ้าเราอัตโนมัติมันลุดอินสตาแกรมซึ่งในกรณีนี้เราไม่ต้องการให้โฆษณาเราชนอินสตาแกรมเราต้องการใน Facebook เท่านั้นก็ติ๊กเฉพาะ a c e b o o k นะครับเอาทุกอย่างออกเอาแค่ Facebook อย่างเดียวถ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปส่วนต่อไปครับส่วนต่อไปคือการทําโฆษณานะครับตัวตัวโฆษณาและแน่นอนครับเมื่อทําตัวโฆษณาเราก็ใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วแค่นั้นเองนะครับหลังจากเลือกโพสต์ที่มีอยู่แล้วเสร็จนะครับเราก็ต้องเพิ่มปุ่มนะครับศูนย์สคัญนะครับคือมีปุ่มให้ลูกค้ากดด้วยนะครับว่าต้องการแอคชั่นอะไรเช่นส่งข้อความให้เราได้เลยหรือเลือกซื้อได้เลยหรือสอบถามราคาสิ่งเหล่านี้จําเป็นจะต้องกดได้แนะนำนะครับเลือกส่งข้อความครับเขาจะได้ทักอินบ็อกรามา เสร็จแล้วครับเพียงแค่นี้กดเผยแพร่จบครับเราทำแอดเสร็จแล้วนะครับแค่นี้เองอนะครับ สุดท้ายนะครับถ้าน้องๆนะครับอยากยิงโฆษณาให้มีสุดทภามากขึ้นอาจารย์แนะนำครับอย่าได้แต่ดูต้องลงมือทำนะครับลองยิงและเรียนรู้ไปนะครับบนโลกออนไลน์ไม่มีสูตรสำเร็จทุกอย่างต้องเรียนรู้จากตัวเองนะครับแต่เอาทฤษฎีเหล่านี้เป็นตัวตั้งแล้วก็เรียนรู้ไปนะครับถ้าอยากเรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะครับสามารถมาเรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่สาขาธุรกิจดิจิทัลนะครับคณะอาหาธุรกิจมารังสิตครับเรายินดีสอนและสอนทุกคนนะครับลงมือปฏิบัติและทําจริงสุดท้ายนี้ถ้าอยากเริ่มเรียน รู้จริงเป็นจริงต้องเรียนที่คณะนาำผานธุรกิจครับมาแรงสิลัิกรับขอบคุณครับ